เอาละครับ ก็ กราบสวัสดี พี่ๆน้องๆชาว โซเชียลแซมกันด้วยนะครับผม ใช่ครับวันนี้พบกับผมครับ คนเดิมเพิ่มเติม คือความหล่อนะครับ เหมือนตัวละครนั่นแหละ ตัวละครไอ้นี่ก็รูปหล่อ นะ รูปหล่อมาก แต่นี่หล่อกว่าไงไอ้นี่มันหล่อกว่า เฮ้ย ไม่เกี่ยวกัน ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ แต่จะไปลงนวเนียซัวเซียกันเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่า <laughs> ใช่ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ ผมอะ ชอบ เล่น Warz NVG ครับ จริงครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นะ เพราะว่าเป็น Warz ที่มัน ที่สุด ในโลก มันอาจจะดูเวอร์ครับ ผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ เพราะว่าคน on มันก็ เยอะนะครับผม ถามว่าเยอะมากไหมก็ เยอะมากครับผม คนอาจจะเลิกเล่นไปเพราะว่าไซตามะมา แต่ว่าผมไม่เคยสอนให้ทุกคนย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับ ให้ผม ท้อได้คนเดียวพอ เราอาจจะเล่นไม่เก่งเหมือนคนอื่น เราก็ต้องฝึกนะครับผม
ของไอ้สัตว์
โอ้โห skill ตัวทีวะ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะมาเล่นเกม กันเหมือนเดิม เริ่มโดยเซตหมูนะครับผม เซตหมูนี่ก็จะเป็นเซตโปรโมชั่นเก่า ใช่ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิด เป็นเซตโปรโมชั่นเก่า ถามว่าความแรงจะอยู่ในเกรดไหนก็ ขอไม่บอกแล้วกัน ต้องมาลองดูด้วยตัวเอง คุณผู้ชมอาจจะดูผมได้นะครับ ใช่ครับ ดูผมได้ แต่ว่า ก็กดไลค์ผมด้วย แล้วก็กดติดตาม กด Subscribe ห้ามกด dislike เพราะว่าผมจะ น้อยใจ แต่ถามว่า ผมจะทำอะไรกลับไหม ก็ไม่ครับ เพราะผมจะปล่อยคำพูดของคุณไป ผ่านหูซ้ายทะลุหูหมานะครับ ใครที่บอกว่า ผมไม่ได้แคร์คุณหรอก ผมพูดความจริง ไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดคนดูถูกนะครับผม ต้องให้เขามาลองทำเอง ถึงจะรู้นะครับผม ชีวิตผมก็ไม่ได้น่าอิจฉาขนาดนั้นหรอกครับ ก็ตอนนี้เราจะนัวละ เราจะ ไม่พูดเยอะ เฮ้ย ใส่ตะมามายิงแป๊บเดียวกับแตก
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้หลังเพื่อนหลังเพื่อนตีมาหลังเพื่อนไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
มันรู้เยอะนะ บางคนมันรู้เยอะนะว่าเป็นผม ผมยังไม่ได้กดตัวทีพูดเลย อาจจะเป็นเพราะผมใช้ชื่อตัวละคร XNXX มันก็อาจจะรู้นะครับผม แต่ผมก็จะไม่บอกเขานะครับว่าเป็นผม เพราะว่าผม ไม่อยากโดนด่านะครับ ไม่เป็นไร คนด่าคือคนรัก เพราะแม่ผมได้สอนไว้นะครับผม ไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำด่าคนอื่นได้ เฮ้ย มันขึ้นมาบน เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นมัน ได้เล่น ได้เล่น บอกเลยได้เล่นเนี่ยน้องรัก เฮ้ย มันยัง เอ้า ทำไมมันยังเจ็บกว่าชาวบ้านเขาเลยอะ เชื่อว่าตัวกูนำมาสิทธิภาพทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์คิดมากพาแม่กูไปกินพิซซ่า ตอนเธอนอนกูเลยจับเธอซิปซ่า
เงียบเลยสัตว์
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
เราแจกที่เหรอ
แคมป์บนบ้านนี้ดีกว่าเขาเรียกบ้านฟาร์มนะ ใช่บ้านฟาร์ม ไม่ได้คิดเองด้วย ปืนแม่งไม่ตรงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยดีจริงๆเหรอวะเฮ้ยตายตายมาตายดึกอะ เย้ เอาดิเอาดิ ไม่แตกหมูสับมีดุ้งอะ ตอนเธอนอนกูเลยจับเธอซิปท่า
แตก
เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับเด็กในเซิร์ฟดีกว่าตะกี้นี่คุยไปแล้วฮัลโหลครับพี่ครับขอของหน่อย
แตกไอ้โง่
หมูอุด
ครับพี่
แตกหมูอุดแตก
N X
พี่ครับ พี่ครับพี่ขอของหน่อยครับ
1 กิโลแตกหมู1กิโล
เจ้าอะไรครับ
X X X X
อยากได้เซต A บวกอะครับพี่
หมู1 กิโลแตกหมู1กิโลแตก
มึงหวังมากไปนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หลังครับอย่าบ้าครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไอ้หลังไม่ได้ตายไปจากโลกนี้แล้วครับ
ไอ้หลัง ไอ้หลังพ่อมันตายพ่อไอ้หลังตายไอ้หลัง
แตกหนึ่ง
ไอ้หลังพ่อมันตาย
กูระเบื่อว่ะมี safe zone แล้วก็ยืนกันใน safe เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหดูดิ มาบังประตูอีกโอ้โหนายก็เล่นแบบเกินนะแบบไม่ให้ผมบอกแล้วผมก็ตายเห็นไหม เซิร์ฟก็มีอยู่เซิร์ฟเดียวที่จะลงโอ้โหดีจริงๆเหรอวะเฮ้ย ซีสโมก็มีนะไปหาเล่นหนึ่งหนึ่งกินเซตดีกว่า เพราะว่าผมมันเทพหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วครับผม คอยดูเลยแล้วกันจะโชว์ผลงานให้ทุกคนดู แบบไม่ปักตอแหลด้วย มาละเริ่มจากไอ้นี่ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อะไรพี่
เล่นไหมครับพี่
อะไรนะพี่
พี่เล่นไหมครับ
เล่นครับเล่นครับ
เออไอ
ผมใส่หมดผมลูกผู้ชาย
เออผมลูกผู้ชายต้องงี้ชอบว่ะ เองเป็นลูกศิษย์พี่ไหมล่ะ
อย่ายามผมให้มากนะครับตัว 7M ไม่ได้เฟี้ยวเลย
โอ้โห
เข้าใจไหมครับเนี่ย
แต่ก็รู้ว่าเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลย
เข้ามาดิจะยืนแอคทำไมไว้ในโซนอะฮะ
โอ้โหปากมันแซ่บในเนี่ยเนาะ ได้เดี๋ยวบอกเลยไอ้คิดผิดเลยแหละที่ไปเจอกับพี่อะไปเจอกับพี่อะมันอันตรายนะพี่บอกเลยแค่นั้นแหละถ้าจะไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยละกัน ยังไม่อ่อนคอยเองละ เฮ้ยสโคปมีขายด้วยวะ เฮ้ยซื้อมาสองอันเลย
ฮัลโหลจะเล่นไหมเนี่ย
เออแอดมินมันไม่แจกแม็กเว้ย เอ้ายึดแม่จะตาย
พี่อย่าเพิ่งดิ
เดี๋ยว user จับตาดูไว้ดีแล้วกัน บอกเลยงานนี้ผมไม่หมู โอ้โห เฮ้ยนี่มันไอ้นี่มันเป็นมือปืนมีนายเนี่ยวะ โอ้โหสู้มันไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ไม่มีไปเป็นมันจะไปแบบอากาศมันหนาว user แต่ว่าแบบยังไงอะ ผมสู้ใครไม่ได้เลยอะ ผมอาจจะเป็นไก่ตัวหนึ่งก็ได้ใครจะรู้ มันจะเล่นแต่ safe zone ดราก้อนบอลกันทำไมวะเฮ้ย ไม่มีความมันหาเลยเลยใช่แม่งเข้าไปในวงกตมันก็ตายแหละ แต่ว่าบางคนเขาชอบเลยนะไม่ว่าเขาก็ไม่ได้แล้วเลย ไอ้หนุ่มตัดอ้อยตามหาความฝันในไร่อ้อยเงี้ยนะ
แป๊บนึงนะครับพี่หา
เก๊ปอนเลย
เสร็จแล้วลูกเร็ว กูจะรับของต่อไอ้เหี้ยพี่หามันจะแดกหัวกูแล้วน่ะ
บอลรับเซลอีกบ้านบอลมีฮะมีสองเซน
อะไร
เซล
เซล5 บาทพอพี่สองเซนเอามา
เฮ้ย
สองเซนเซนละ10 บาทเซนละ 5
กล่องมีเปิดเนี่ยเดี๋ยวเปิดกล่องกันนะกัน
โอ้
ไอ้สองเซนห้าเลยเหรอ
เปิดกล่องได้แล้ววะ
เออพี่จะเริ่มแล้วนี่
โอ้
กล่องเติม 50 บาท
โต้
โอ้โห
ได้เซ็ตไก่อยู่แล้วแหละ
เอ
เชื่อผมเฮ้ย
อสองเซนห้าสองเซนห้าไป
เจ็ด เจ็ดเดโด
ไหนอ่ะแล้วก็เอาอีโต้มาอีก5 บันเป็นอีกอีโต้5อันเป็น 6 เซนไง
ไอ้ที่กล่องนี้มันเอาอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดกล่องกันละกันมันเป็นร้อยเลย
ง่ายน่ารัก
ตอน
เทรดนะครับพี่
เจตอน
ครับ
มีตัวหมูขาย
ของหมดแล้วก็ต้องมาเปิดกล่องอะธรรมดาแหละ
แล้วพี่เทรดดีเนี่ยเทรดแล้ว
user นะ มาไหมล่ะ
โอ้อะไร
ตอนเจตอนเห็นหมดเลย
โอ้ได้เซลลมาเซตหนึ่งนะครับก็เป็นเซตที่ค่อนข้างดีนะครับผมอยู่ในระดับเกรด
แป๊บนึงค่ะ
A บวกนะครับเพราะว่า
เทรดดิ
เซตมันแรงนะครับผม
เห็นดีพี่
มึงเทรดสิพี่
แต่ถามว่ามาดาราสู้ได้ไหมมันก็สู้ได้แหละ
มึงไม่เทรด
แต่มันคนละชั้นกันไง ดูตัวละครมันเดินดิเหมือนมันเก๊กอะนี่นะเดี๋ยวนะ
เทรดดิ ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้อีแกเอ้ย
ฮัลโหลมึงไม่กดเครดิตอ่ะเฮ้ย
อยากจะทิ้งเลยอะอยากจะทิ้งเลยเปิดได้เซต
ของอ่ะกดเครดิตให้หน่อย
มึงก็เทรดดิพี่
50เลย
อย่าเพิ่งวิ่งเล่น กดเครดิตให้หน่อยเดี๋ยวสอนขึ้น
กูก็เทรดอยู่เดี๋ยวพี่
ฮัลโหลกดเครดิตก่อนเดี๋ยวสอนขึ้น
บางทีมันก็เกลือเนาะเราแบบว่าเราเติมตังมาแล้วแบบแม่งมีตัง50 บาทเติมกล่องไปหวังของเนี่ยเนาะ แต่ว่าแม่งไม่เคยได้ของดีเลยแสดงว่า ดูจากทรงแล้วมันไม่น่าจะรักแล้วแล้วก็ทำใจแล้วกัน กระเป๋านี่คือจะเอามาเป็นอะไรนะกระเป๋าสัมภาระเนี่ยนะดีไหมกระเป๋า เดี๋ยวจะบอกวิธีการเปิดกล่องไว้นะครับผมเพราะว่า ผมทำเป็นนะครับเนี่ยแล้วก็แบ่งค่ากล่องไปมันมีอยู่50กล่องก็คะไปเลย จะเปิดให้หมดเลยแค่นั้นแหละจบ นี่จะได้เปิดไวใช้มาโครเปิดเลยผมเล่นมาโครอยู่แล้วไง มาโครใครๆก็เล่นกันนะครับผม แต่อยู่ที่ว่าจะยิงคมไม่คมมันถ้ามาโครเจอกับมาโครก็ต้องยิงคมแล้วแหละใช่ไหมล่ะ ถ้าผมเล่นไม่เก่งนะมีแต่คนด่าผมว่าไก่ว่ากาก โอ้ไม่สงสารผมเลยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะสู้ ไปด้วยกันนะน้องรัก จ้าปะล่ะ คนมองกูเต็มตลาด โอ้โหเซ็ต50จริงๆว่ะเฮ้ย เปิดไปประมาณ100กล่องอะ user ดูดิหมดแล้วกล่องหมดแล้วเนี่ย ไอ้กล่องแดงมันก็ไม่ได้เป็นกล่องดีเฮียอะไรเลย กล่องรวบตังค์เด็กน้อยเฮีย แต่ว่าบางคนมันชอบเล่นอะนะมันจะไปว่าเขามันก็ไม่ได้แหละใช่ไหมล่ะพี่อาจเราเซตเซลไปเล่นดีกว่า เซตเซลเอสเอสบวกอะที่มันมีราคาอยู่นะบอกให้ มันจะไปหาแลกของยังไม่แตกเลยเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นไง ส่วนมากจะนอนหลับแล้วก็ทำคลิปเซิร์ฟแท้หมกมุ่นอยู่กับเซิร์ฟแท้นั่นน่ะ เปลืองตังค์ชิบหาย ลงไปละ เดี๋ยวพวกเซตเซลมาจอกไปยิงเราเว้ย เชื่อผมไหม user เฮ้ยนี่แล้วเขาเป็นไรอ่ะเฮ้ยเนี่ย ถ้า user ไม่เชื่อผมก็รอดูเลยผมไม่ได้ตอแหลด้วย เดี๋ยวไซตามะมันจะออกมายิงผมไป แม็กมี100ลูก ใครดูนะ อีโต้ทองอันนึง กระเป๋าเปลี่ยนละใครดูนะถ้า user ไม่เชื่อ แต่อย่าไปเล่นในนี้นะครับผมเพราะว่าเขาจะปิดประตูแล้วเราก็จะตายนะครับผม พยายามไม่เล่นในนั้นนะครับผม เพราะผมเจอมาแล้วไงผมเลยจำเจ็บแล้วจำเพราะว่าคนเจ็บแล้วซนเขาว่าควาย อย่าออกไปนอก safe นะบอกเลย จะตายฟรีเอาเลย โอ้โหเก็บโหดอะดูดิ เฮ้ยทำไมมันก๊อตขนาดนี้วะ ผมไม่ต้องเล่นไซตามะแล้วแหละดูจากทรงน่ะ เซตนี้ก็โหดละ มันจะล่อซื้อผมนะครับผมไอ้นี่รอตบอยู่เนี่ย ดูจากทรงแล้วนี่น่าจะรอตบละ นี่มี ไอ้นี่น่าจะรอตบผมอยู่นะ user มันจะด่าผมนะ ออกก็ออกเลยผมไม่แตกอยู่แล้วแหละเพราะผมจะเข้า safe zone มัน ผมบอกแล้วล่อซื้อไงผมดูออกไง จะมาเหลี่ยมอ่ะถ้าเกิดมันไม่ห้าวขนาดนี้หรอกผมเชื่อผมไหมล่ะ แหม ไอ้หนุ่ม เหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่อ่ะบอกเลยแค่นั้นแหละ ใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยละกันแต่ว่าผมไม่รู้อ่ะ มีแต่เซตเนี่ยที่เรายิงมันตายเนี่ย แต่ว่าไซตามะเราไปเจอกับไซตามะมันยิงไม่ตายหรอกเนาะ ถูกไหมล่ะ user That's the way อ่าฮะอ่าฮะ เขาก็รู้นะว่าเขายิงเราไม่ตายอ่ะเขาก็เลยแบบไม่นี่ ไม่ออกมายิงอ่ะเพราะว่าเซตมันอึดมาก ถ้าเอเดโดนยิงนี่แป๊บเดียวตายโอ้โหเอเดเก่าอยากจะร้อง อยากรู้ว่าเอเดมันยิงไซตามะตายไหม ผมอยากรู้มากเลย ตอนเธอนอนกูจะจับเธอซิบท่า โนเนียโซเซียอินเดียเนปาลเลย คือสยอง2 รุม 1ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกดมาก่อนนะหนึ่ง เออคืนสยอง2 รุม 1 GC ก็มีค่านะ เดี๋ยวกดของก็ได้แวกต้องไปรักกดอีกแอดมินไม่ค่อยแจกแว็กเพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็แล้วแต่แอดมินเลยละกัน ถ้าจะไปเล่น A บวกมันก็แปลกๆอะนะ A บวก S บวกนี่มันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วไปหาเล่นเลย โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยดูดิ เฮ้ยมีดฟันเข้าไหมน่ะ เฮ้ยไอตัวเช่ามาด้วยอ่ะ บวกกันนานอยู่นะไม่ได้บวกกันแป๊บเดียวตายนะยูเซอร์ว่าไหม ถ้าคนดูถามอ่ะ ไม่จะยิงกันเองอะ That's the way อ่ะฮะอ่ะฮะเฮ้ย นี่มีโบลี่ด้วยเหรอ ไอแคนนี่มันเป็นแคนของเยอะนี่หว่าแคนคนรวยหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีใครสู้มันได้เลยเนี่ย เฮ้ยจะแตก โอ้โหวอลลี่แตก เซตละ200 บาทบินไปไม่เป็นไร ขำๆเป็นน้องชายก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะเอาเซตมาแจกเด็กแหละไม่ได้ซีเรียสเลย ก็ไปละเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ